ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 2-3 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ 3 ธันวาคม 2567 ร่วมกิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิลส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 1 วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ประชุม Morning Talk เพื่อติดตามการผลิตและสนับสนุนสารชีวพันธุ์ให้แก่สำนักงานเกษตรจังหวัด วันที่ 4 และวันที่ 6 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ร่วมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยณบริเวณหน้าเสาธงศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์การระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลังตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรและตำบลวังชพูอำเภอขานุวรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 12-13 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ 12 ธันวาคม 2567 สนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืชแก่สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรภายใต้โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช วันที่ 12 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชในแปลงเพาะกล้าพันธุ์ผักพื้นที่ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร วันที่ 12 ธันวาคม 2567 ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนร้านเคมีเกษตรร้านโชคเกษตรตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร วันที่ 12 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์ข้าวรวมกับกลุ่มงานอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกและทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอวังทอง วันที่ 13 ธันวาคม 2567 กิจกรรม 5 สตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใหญ่และกำจัดวัชพืชบริเวณรอบสำนักงานให้มีความสะอาด วันที่ 13 ธันวาคม 2567 สนับสนุนชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติในโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 13 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์หนอนเจาะเมล็ดทุเรียนและโรคแมลงศัตรูพืชในสวนทุเรียนตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 13 ธันวาคม 2567 ติดตามการดำเนินงานในร้านจำหน่ายสารเคมีทางการเกษตรในพื้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 17 ธันวาคม 2567 สนับสนุนชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนร้านเคมีเกษตรในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์ข้าวณพื้นที่ทำการเกษตรอำเภอเมืองและอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์ข้าวโพดณพื้นที่ทำการเกษตรอำเภอเมืองและอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 18 ธันวาคม 2567 ร่วมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยณบริเวณหน้าเสาธงโดยพร้อมเพรียงกัน วันที่ 18 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมสัมมนาโครงการแนวทางการพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมสู่การใช้ประโยชน์ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 วันที่ 18-20 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ 18-19 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมประชุมโครงการทดสอบโปรแกรมนำร่องสำหรับเครื่องพ่นยา วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกษตรกรโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการแมลงวันผลไม้ในการผลิตมะม่วงปลอดภัยอำเภอสักเหล็กจังหวัดพิจิตร วันที่ 19 ธันวาคม 2567 สนับสนุนชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกษตรกรโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรณสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก วันที่ 19 ธันวาคม 2567 ติดตามสถานการณ์การระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลวังเจ้า อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก วันที่ 20 ธันวาคม 2567 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกษตรกรในโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการแมลงวันผลไม้ในการผลิตมะม่วงปลอดภัยอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ร่วมจัดนิทรรศการให้บริการทางการเกษตรและอบรมการผลิตขยายเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืชโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารณอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ 23 ธันวาคม 2567 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกษตรกรในโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ร่วมจัดนิทรรศการในงานวันดินโลก ณ สถานีพัฒนาที่ดินพิษณุโลก ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 24 ธันวาคม 2567 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกษตรกรโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการแมลงวันผลไม้ในการผลิตมะม่วงปลอดภัยจังหวัดพิจิตร วันที่ 24-25 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ 25 ธันวาคม 2567 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกษตรกรโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการแมลงวันผลไม้ในการผลิตมะม่วงปลอดภัยจังหวัดพิจิตร วันที่ 26 ธันวาคม 2567 ประชุมประจำเดือนธันวาคม 2567 วันที่ 26-27 ธันวาคม 2567 ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ศทอ.พิษณุโลกขอจบการนำเสนอขอบคุณที่รับชมค่ะ